จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราจะต้องเอาเด็กมาทำเป็นอาหารนะครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กันใน map Break a Baby นะครับหรือ Make da Baby นั่นเองนะครับเป็น map ที่เราจะได้เล่นเป็นเด็กนะครับเอาเด็กเนี่ยมาทำเป็นอาหารหรือว่าถ้าเราได้เป็นเด็กเนี่ยเราจะต้องหนีให้ครบเวลาให้ได้นะครับทุกคนคือในหนึ่งเกมเนี่ยเราจะได้เป็นทั้งกุ๊กแล้วก็ได้เป็นทั้งเด็กนะครับทั้งหนีทั้งหาเลยไม่มีใครเข้ามาเล่นกับผมเลยโอเคตอนนี้มีสองคนแล้วโอเคเลือกด่านอู้เพื่อนเอาด่านยากเลยงั้นมาด่านยากก็ด่านยากโอเค เปิดมาได้เป็นเด็กก่อนหนีจอราลีล่ะจ้า อ้า ไม่ไม่ช่วยด้วยคุณทำไมโดนจับง่ายจังวะยากจริงกระดาษนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมไม่ อ้าวตายหมดแล้วเพื่อนผมตายหมดแล้วทีนี้ผมได้เป็นกุ๊กบ้างมานี่ ไอ้พวกโอ้โหมุดไม่ได้มานี่ วัยรุ่นแพมเพิร์ด ได้เป็นกุ๊กละ มันฆ่าตัวตาย โอ้โหตัวยากสมชื่อว่ะเอ้า การเป็นเด็กผมว่าต้องอาศัย step จุก เฮ้ยจะมา ไอ้เหี้ย spacebar สองรอบมันพุ่งได้เหรอวะเพิ่งรู้กะว่าจะกระโดดเหยียบแท่นความฝันของเราอยู่ที่นายนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละพุ่งตามเราไปเลย ไปตามล่าหาวันพีช ไอ้ โอ้ยกูพุ่งชนไม้แล้วกูล้ม ไอ้เหี้ยไปกู ชีวิตคุณมันน่ะเฮ้ยขอบคุณเพื่อน ขอบคุณเพื่อน โอเคผมว่าผมอยู่ตรงนี้ผมรอดนะเราจะอยู่ตรงนี้แล้วกันเนียนๆไว้ มาแล้วเฮ้ยจ้า เป็นไงล่ะมันคือ step ครับมันคือ step จำไว้ you know step baby อ่ะ อ้ามา แอบแอบหุ้ยตรงนี้เนียนว่ะอ้า เฮ้ยจ้า อย่าตรงนี้ได้อยู่ขึ้นไปขึ้นไป และใครมันจะรู้ว่าป้ายทะลุได้วะไอ้เหี้ย เนียนไหมเพื่อน ถ้าสู้ไม่ได้ก็โดดลงทะเลเพื่อนรอให้พวกมันตกทะเลหนึ่งวิ เรียบร้อยเบบี้ชนะราวแรกโอเคต่อไปไอ้ไอ้ไอ้ตัวแดงเนี่ยมันโดนแน่ มานี่ มานี่ เข้าไปโคเวฟไปเออมานี่เดี๋ยวนี้ มานี่ มานี่ เฮ้ยมันไปช่วยเพื่อนมันไปช่วยเพื่อนช่วยเหรอช่วยเพื่อนเหรอกลับเข้าไป ลุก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  อ้า อุ้ยอุ้ย ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ตกไม่ตกจงไม่เห็นกูตอนนี้เพื่อนผมโดนโดนขังไว้ในตู้ไมโครเวฟหนึ่งคนเพื่อนผมตายไปแล้วหนึ่งคนอีกคนนึงโดนขังในไมโครเวฟผมจะต้องไปช่วยเพื่อนให้ได้มาแล้วเพื่อนเรามาช่วยแล้วตืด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  ขอโทษนะ ไปเฮ้ยหกวิหกวิหกวิโอเคชนะอยู่ชนะอยู่โอ้ชนะอยู่โอเคโอเคโอเคต่อต่อต่อโอ้ด่านเรือเช่นเคยไปแล้วจ้าปิดประตู โอเค โอเคมีคนตกน้ำ <laughs> มีคนจะมาไล่ผมแล้วตกน้ำถ้าเรารอดหนึ่งคนเราก็ชนะเป็นหนึ่งแต้มนะครับมันไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหนอะยังไงก็ไม่รู้สองหนึ่งจ้าเอ ไอตัวแดงเนี่ยเล็งก่อนเลยมานี่เดี๋ยวนี้ มานี่เดี๋ยวนี้เขาเอาไมโครเวฟไปเฮ้ยจะปั๊บ เฮ้ยจะปั๊บ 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 ช่วยด้วยเพื่อนโอ้มันเฝ้านะมานี่เดี๋ยวนี้ <laughs> พุ่งลงน้ำ ไอตัวนั้นพุ่งลงน้ำมานี่กัดเพื่อนฉันเหรอ เอาชิบหายแล้วแกกัดเพื่อนฉันเหรอไอเด็กทาเล็กไม่ใช่เด็กทารกนะเด็กทาเล็กเอาเพื่อนเอามันไปขังอย่าให้หลุดนะเพื่อนมันหลุดอีกแล้วเหรอเอาหลุดอีกแล้วไอ้มันมันหลุดรัวๆเลยอ่ะเพื่อน โอ้โหมันแอบในถังขยะตาตัดสินผมไปละ ปึ๊บปั๊บ ลุกดิลุกลุกสิ ไอ้เหี้ยไม่ลุกวะเฮ้ยสุดยอดเพื่อน สุดยอด นายนี่มันสุดยอดจริงๆเพื่อนชนกระถางทีล้มโคตรนานตานี้ยังไงพวกผมก็ต้องชนะครับชิวๆตานี้ชิวๆนี่ยืนแบบยืนเต้นโชว์ แม่งเอ้ย แต่ยังไงก็ชนะอยู่ดีครับอืมก็ยังไงก็ชนะอยู่ดีนะอืม โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมเหมือนเดิมด้วยสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคนลาไปด้วยท่าเดินตอกแตกตอกแตกบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า